สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมบิ๊กนะครับ
ครับผมวินจากสาขาสยามพารากอนนะครับผม
ครับ วันนี้ munkong รีวิวของเรานะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้ามาดูรีวิวเก้าอี้วันนี้เลยเก้าอี้
อืม
gaming gear
ครับ
เป็นตัวใหม่แบรนด์ใหม่จากทาง GALAX นะครับ ที่สำคัญคือราคาไม่แรงครับ ชื่อรุ่นนะครับ GALAX ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า GC-03
อืม
ก็ย่อมาจาก Gaming Chair
เกี่ยว gaming chair
นั่นเอง
<laughs> น่าจะใช่น่าจะใช่
ใช่แหละ ผมว่าใช่ แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่า
<laughs> ครับ
gaming ตัวนี้นะครับเก้าอี้ gaming ตัวนี้เนี่ย
อืม
ผมเท่าที่ผมสัมผัสเองนะคุณวินแต่ที่ผมเคยรีวิวมาต่างๆหลายรุ่นเนี่ย
อ่า
ผมรู้สึกว่าเก้าอี้ตัวเนี้ยมีความเหมือนมีการเอาจุดเด่นของเก้าอี้ที่เป็นราคาหลักหมื่นกว่าๆนะ
ครับ อืม อ่า
เอามาใช้
ก็คือเอาลูกเล่นของตัวที่ราคาแบบหลักหมื่นขึ้นไปมาใช้
ใช่ เรื่องแรกนะครับ เขาบอกว่าหนังเอาหนังก่อนที่เป็นจุดเด่นของเขานะวัสดุหุ้มของเขาเนี่ย
อืม อ่า วัสดุหุ้มผิว
ใช่เป็นหนังพิเศษ
ครับ อ่า
ที่ขีดข่วน รอยแมว รอยสุนัขที่ข่วนเนี่ย
อ่า เขาเรียกอะไร
ไม่มีแผล
ป้องกันรอยขีดข่วน
ใช่แต่ที่ผมอยากจะถามคุณคือเรื่อง
อ่า ครับ
feeling การนั่งมันสำคัญ
อ่าใช่ใช่ใช่
ทีนี้ผมอยากถามคุณว่าตัวนี้คุณนั่งเนี่ย
ถ้าเทียบเรื่องของตัววัสดุหุ้มผิวเนาะ
ครับผม
ตัว GALAX ตัวเนี้ยผิวมันค่อนข้างจะหนากว่าตัวที่ใช้อยู่ประจำ อืม
คำว่าหนาหมายถึงว่า
ตัวพื้นผิว
นั่งแล้วรู้สึกแข็งเหรอ
ถ้าเทียบตัวเนี้ยจะนิ่มกว่า นิ่มกว่านิดนึง
โอเค
ด้วยอาจจะด้วยความหนามันหนามันเลยนิ่มกว่า
อ๋อแต่ผมชอบอย่างนี้ผมบอกว่าบอกทุกคนอย่างนี้นะครับคือด้วยความที่เขาเป็นเหมือนเป็นหนังแบบนี้แต่เขาเรียกว่า
จะเป็นประมาณนั้น
feeling สัมผัสเวลาเราเอามือไปลูบเขาเนี่ยจะแตกต่างจากหนัง
อืมอืมอืม หนัง PVC
PVC ทั่วไป
ครับ
ทีนี้เนี่ยเขาจะมีความเหมือนคล้ายๆผ้า
อ่า
ตรงนี้แหละคุณวินอาจจะรู้สึกว่ามันเขาหนากว่าหน่อย
ใช่ใช่
จะเป็นแบบนั้น
จะเป็นประมาณนั้น
ทีนี้ตัวโฟมด้านใน
อืม
คือต้องบอกก่อนว่าฐานรองนั่งของเขานะครับมีความกว้างอยู่ที่56เซนติเมตร
อืมฮึ
แล้วก็ตัวพนักพิงหลังก็กว้าง56เซนติเมตรเหมือนกัน
ครับ
อันนี้พูดถึงระยะความกว้างตรงนี้ก่อนว่า
อ่าอ่าอ่า
ไซส์เนี่ยถ้าเทียบกับตัวที่คุณมีอยู่เนี่ย
ไซส์กับที่ผมมี
พอๆกันไหม
ตัวที่ผมใช้อยู่อ่ะมันจะถ้าจำไม่ผิดนะมันจะประมาณ60เซน มันจะต่างกันนิดนึงเพียงแต่ว่าทรงที่ผมใช้อยู่อ่ะขอบด้านข้าง มันจะยกสูงขึ้นมา
ตรงที่นั่งรอง
ไอ้ตรงที่นั่งรองใช่
ตรงที่เป็นด้านขาด้านข้างตรงนี้
คือเพื่อว่าล็อกทรงการนั่งของเรา
โอเคครับ
ไม่ให้แบบขยับได้มาก อืม
ซึ่งอันนี้ก็ตรงตามโจทย์นะครับเพราะว่าทางแบรนด์เองเนี่ยเขาออกแบบมาเนี่ยเพื่อให้โอเคแหละเก้าอี้ gaming เดี๋ยวนี้
ครับ
ตัวไหนก็แล้วแต่เขาต้องเป็น ergonomic design
อ่าใช่ใช่
ตรงตามสรีรศาสตร์ต่างๆ
ใช่ใช่ใช่
แต่ทีนี้ว่ามันอยู่ที่ว่าเขาจะดีไซน์แบบว่าเช่นให้คุณนั่งกระชับให้คุณนั่งสบาย
อืมนั่งสบาย
มันแล้วแต่คอนเซปต์เขาทีนี้ตัวนี้ก็คือเขาเน้นในเรื่องของความนั่งสบาย
ใช่ อืมมันทำให้เราอ่ะสามารถขยับขาไปมาระหว่างเปลี่ยนเขาเรียกอะไรเปลี่ยนอิริยาบถระหว่างใช้งานได้
แต่เช่นจะนั่งขัดสมาธิจะนั่งขาข้างนึงขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ่า จะนั่งแบบค่อยค่อยขาอะไรประมาณนั้น
ได้หมด
ได้หมดใช่โดยที่แบบไม่ได้รู้สึกอึดอัดจนเกินไป
เออนี่ดีนะดีนะแล้วพวกผ้าครับเพราะว่าตัวนี้นอกจากหนังแล้วเขาจะมีการหุ้มด้วยผ้าบางส่วน
อืม ต้องบอกก่อนว่า Gaming Chair เนี่ยวัสดุหุ้มผิวก็หลักๆจะมีหนังเทียมกับผ้าเนาะ
อ่า ใช่ก็เป็นผ้าทั้งตัวไปเลย
ซึ่งใช่ซึ่งข้อดีของผ้าเนี่ย ผิวสัมผัสค่อนข้างจะนุ่มนั่งสบายกว่า
อืม
ส่วนหนังเทียมเอาจริงๆก็ค่อนข้างจะแบบทนแรงเขาเรียกอะไรทนแรง
แรงกด
แรงกดอะไรพวกเนี้ย
แรง แรงนั่งแบบนั่งนานๆเขาเรียกว่าทนต่อแรงกดนานๆ
ใช่แทนตรงแรงกดนานใช่อะไรแบบนั้นได้ดีกว่า
ได้ดี เออทนทานมากกว่านั่นเอง
ใช่แต่ว่ามันเอาจริงๆก็ ข้อดีข้อเสียต่างกัน
อ่าอ่า
อย่างเป็นถ้าเป็นผ้าเนี่ยเรื่องการดูแลรักษา
ครับ
มันจะค่อนข้างยากกว่าถ้าเกิดว่ากินน้ำน้ำหกพวกเนี้ย
ไอ้แต่ว่าตัวเนี้ยนี่คุณพูดนี่เจ๋งเลยเจ๋งเลยตัวนี้เขากันนะ
อืม อ่า <chuckles> พอดีเลย อ่า
เขาบอกว่าเขากันพวกคราบเลอะต่างๆที่มีส่วนผสมของน้ำเป็นหลัก แต่คือคำว่ากันที่นี่หมายถึงว่าคุณทำความสะอาดได้ง่ายนะ
อ่าก็คือ
เช่น บางคนเนี่ยถ้าเป็นผ้าเลยเนี่ยเลอะปุ๊บเนี่ยเป็นคราบดำ
แล้วเปิดเป็นคราบตามใช่ใช่
จะซักก็กลัวแบบเฮ้ยเป็นรอยด่าง
เป็นใช่ใช่มันจะดูแลยาก
อ่ะตัวนี้ก็ ตัวนี้
อืม
จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนี่คุณรู้สเปคได้ไงเนี่ย
<chuckles> เอา <chuckles> ผ่านมาบ้างอ่านมาบ้าง
เดาโอเคโอเคโอเคทีนี้ครับอีกหนึ่งอย่างที่เขาเรียกว่าสเปคตัวหมื่นกลางๆหรือค่อนไปทาง20,000เนี่ยเขาจะมีคือไอตัวที่ปรับแขน
อ่านมาบ้าง อ่าอ่า อ่า
หรือหมื่นต้นๆก็มีมั้งตัวแบบที่พักแขนปรับได้แบบสี่ทิศทาง
เหมือนต้นๆแบบ ใช่ถ้าราคาไม่สูงมากก็ที่ผมสังเกตก็มีทั้งสองทิศทางสามทิศทาง
อ่า
ก็แล้วแต่รุ่น
แต่รุ่นนี้ให้มาสี่ทิศทางเลย
อืม ให้สี่ทิศทางใช่
เป็นไงตอนที่คุณได้ลองปรับได้ลองเล่น
การยกปรับระดับขึ้นลงการปรับ ระยะของพนักพิงพวกเนี้ยค่อนข้างทำได้ง่ายเพียงแต่ว่าการปรับเอียงของที่พักแขนอันเนี้ยมันจะแอบยากนิดนึง
อ่า
คืออย่างตัว Galax ตัวเนี้ยเวลาเราบิดเราต้องบิดแรงนิดนึง
ออกแรงเขาเรียกว่าออกแรงนิดหน่อย
ใช่แล้วก็ค่อนข้างจะ fix องศาไปเลย
อ่า
อืม
ทีนี้ครับตรงฐานรองนั่งตัวนี้เราน้ำหนักได้170กิโลในช่วงราคาเนี่ยเอาจริงนะ8,900
อืม อืม
บาทเนี่ย
อ่า
ถือว่ารองรับเยอะมากนะ
ถ้าเทียบแบรนด์อื่นๆก็อาจจะลดหลั่นลงมาเรื่องของน้ำหนักใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
อืม
เนี่ยมันผมว่าข้อดีของเก้าอี้ตัวนี้มีเยอะ
อืมอืม
ผมเลยต้องให้คุณมาช่วย feedback ตรงนี้นิดนึง
<laughs> ได้ได้แล้ว
ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่ง
อืมอืม
การปรับองศาการเอน
ปรับองศาการเอน
ตัวเนี้ยปรับได้ 90 ถึง 180 ในมุมของคุณคนที่เป็นเขาเรียกว่าใช้งานจริงเนี่ยคุณได้ใช้งานจะเช่นอะ
อ๋อ ใช่ใช่ ก็
เมื่อยๆอยู่อยากเอนอะไรเงี้ย
มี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 
ทีเนี้ยตัวนี้ลองปรับเอนลองนอนดูแล้วรู้สึก feeling เป็นไง
อ่า ด้วยความที่ตัวพนักพิงเนี่ยมันมีตัว
ครับ
ram bar อยู่
เออ
คือตัวที่ผมใช้อ่ะไอตัว เบาะรองหลังอ่ะมันจะเป็นแบบหมอน memory foam ซึ่งมันถอดออกได้
อ่า
ทีนี้เนี่ยพอมันไม่มี ram bar เนี่ย เวลาเอียงเอียงนอนพัก
อ่า
มันเลยไม่ค่อย support หลังดีเท่าไหร่อืม
คือตัวเนี้ยครับตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับคือตัวนี้เขาจะมี lumbar ด้านหลังให้เราสามารถปรับ ระยะการดันได้
ปรับระยะการดัน
จากด้านข้าง
ใช่ใช่ใช่
คือเวลาเราหมุนเพิ่มองศาเขาเนี่ย
อืม
ทีเนี้ยคนที่นั่งทำงานนานๆเนี่ย support ได้ดีอย่างผมเนี่ยนั่งทำงานเนี่ยแล้วลองตัวเนี้ยทำงานอยู่เป็นอาทิตย์เนี่ย
ใช่ อ่า อืมอืม
รู้สึกว่าเขา support ตรงนี้ได้คือบางทีเรานั่งอยู่เมื่อยหลังเราก็เอนปุ๊บมันก็
อ่า อืม ก็เอนมา นานนิดนึงก
เมื่อมันมีคนมา
็
support ตรงช่วงเนี้ย
คือ
ช่วงเขาเรียกว่า หลังตอนล่าง
เข้ากับทรงหลัง
ประมาณนั้น ใช่
เข้ากับทรงหลังพอดี
อันเนี้ยที่ผมรู้สึกความสบายมันต่างกันแหละแต่ว่าระยะเวลาในการนั่งไง
อืมอืม
อันไหนมันเมื่อยมากน้อยต่างกัน
ผมมองว่าตัวนั้นน่ะด้วยความที่มันเป็นหนังเทียมทั้งชิ้น
อ่า
เวลานั่งนานๆพูดถึงข้อเสียของหนังเทียมละกันคือมันร้อน
ได้ครับผม
คือ นั่งนานๆถ้าแบบไม่ใช่ห้องแอร์พวกเนี้ย ตัวหนังเทียมมันจะอมความร้อนไว้นั่งนานๆมันก็จะร้อนแล้วก็รู้สึกอึดอัดนิดนึงพอไปเป็นตัวเนี้ยมันเป็นผิวผ้าเนี่ยมันเลยนั่งสบายกว่านั่งได้นานกว่า
อืม อ่า
ในความรู้สึกผม
อ๋อโอเคครับแล้วตอนที่ปรับเอนนอน
อืม โอ้ชอบตัวนี้มากกว่า
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าอันนี้ไอตัวที่คุณใช้อยู่นี่คือมันกว้างกว่าไหม
อืม ใช่ๆตัวพนักพิงมันจะกว้างกว่านิดนึง
แต่ว่าเขาดันตรง
ใช่คือดันทรงเหมือนให้ง่ายหน่อยมันเหมือนพวกเก้าอี้รถแข่ง
อ๋อคือเป็น bucket seat
อ่ามันจะใช่
ทำให้เรากระชับ
ใช่ใช่จะเป็นทรงประมาณนั้น
โอเคโอเคแต่ตัวนี้คือพอเปิดกว้างให้เราก็นอนสบาย
อืม เปิดกว้างใช่มันจะค่อนข้าง นอนสบายแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแบบเหมือนโดนบีบมาก
อืม
เท่านั้นเอง
อ่ะโอเคแล้วมีตรงไหนที่คุณชอบอีกไหมสำหรับตัวนี้
ผมมองว่าอีกจุดหนึ่งก็พนักพิง ผมมองว่าพนักพิงของรุ่นเนี้ยไม่ได้สูงจนเกินไป
อ่าใช่เพราะว่าอันนี้ก็เป็นดีไซน์แบบสำหรับคนเอเชีย
อ่า เพราะว่าอย่างผมสูงประมาณ180เนาะตัวที่ผมใช้อยู่อะพนักพิงมันค่อนข้างจะสูงไปนิดนึง
อ่า
แล้วหมอนรองคอมันไม่พอดี
อ่าเอา get เข้าใจครับเข้าใจได้
<laughs> อืมอืม มันเป็นเรื่องของส่วนสูงนิดนึง
ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ให้วินเข้ามา feedback ตรงนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยจุดประสงค์เนี่ยคือไม่ได้จะมาบอกว่าอันไหนดีกว่าอะไร
อืม
คือผมแค่รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดคนจะซื้อเก้าอี้สักตัวนึง
อืม ใช่ใช่
คือเงินมันสำคัญยุคนี้ด้วย
อืม ก็ budget ด้วย
ใช่แล้วพอราคาเขา 8,900 ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคนแบบโอเคมองหาคุณภาพที่เหมือนหมื่นกว่าๆขึ้นไป
คือสเปคแบบดีครบ
แต่ราคาไม่ต้องแพง
แต่ราคาแบบไม่ต้องแพงมาก
ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นถ้าเกิดด้วยความไม่เราไม่อยากให้เราเป็นคนที่เราคิดไปเอง
อ่า
เราก็ต้องให้คนที่
แบบ
แควกมาเมื่อกี้ไม่ใช่ <laughs> เราก็ต้องให้คนที่เขา
<laughs> มีประสบอะไรประสบการณ์การใช้จริงอืม
มีประสบการณ์แบบวิน ใช้มานานใช้มาจริง
ใช่
ได้ลองเปรียบเทียบให้เราฟังก็เลยให้วินมาพูดในวันนี้ว่าเอ้ยมันอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า
อ่า ครับ อืมของพวกเนี้ยบางทีอาจจะค่อนข้างตามราคานิดนึง
ใช่ครับ
อืมก็อยู่ที่ budget
เขาเรียกว่าจ่ายมากกว่าต้องได้อะไรมากกว่า
ก็ต้องดีกว่า
แต่ถ้าเกิดจะเอาคุ้มราคานี่ครับเก้าอี้
อ่า ก็มี
Galax GC-03 ครับ
ครับ
ราคา 8,900 บาทนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับได้ลองเอาคลิปนี้ไปเป็นตัวประกอบการตัดสินใจเนาะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ถ้าเกิดครั้งหน้ามีเก้าอี้เกมมิ่งตัวไหนมาอีกเนี่ยผมจะลองหาในแง่แบบนี้มาให้ทุกคนได้เป็นเหมือนตัวเลือกในการตัดสินใจแล้วกันสำหรับวันนี้ผม2คนนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ channel เราด้วยนะครับมี TikTok ด้วยนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ